ฮันแน่กำลังมองหารถเก๋งผ่อนถูกสบายกระเป๋ากันอยู่ใช่ไหมคะ วันนี้แนนมีรถมานำเสนอ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่อย่ากดข้ามเชียวนะ เพราะว่าแต่ละคันที่มาในวันนี้ราคา สองแสน กว่าบาทเท่านั้นเอง ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณลูกค้าที่ไม่กดข้ามนะคะ และดูมาจนถึงตอนนี้ เอาล่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปชมกันเลยดีกว่า ต่อไปเรามาดูกันที่คันแรกเลยนะคะ คันนี้ก็จะเป็นแบรนด์ตลาดรุ่นยอดนิยมเลยนะคะ มากี่รอบกี่รอบก็ขายหมดนะคะสำหรับคันนี้ก็จะเป็น Vios หนึ่งจุด ห้า จี ปี สองพันสิบสาม นะคะ คันนี้ก็จะเป็นตัวท็อปเลยนั่นเองนะคะ ราคาของคันนี้อยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ หลายๆ คนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะทำไมแนนขายถูกจังเลยนะคะ รถมีชนหรือมีอะไรมาหรือเปล่านะคะ บอกเลยว่ารถของโชว์รูมของเราไม่มีการชนหนักมานะคะ หากลูกค้าไปเจอว่ารถของโชว์รูมของเรามีการชนหนักน้ำท่วมมา อันนี้แนนรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากราคารถเลยนะคะ ต่อไปเรามาดูคันที่สองกันต่อนะคะ คันนี้ก็จะเป็นแบรนด์รถตลาดอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่ลูกค้าถามกันเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ คันนี้ก็จะเป็น Toyota Yaris หนึ่งจุด ห้า จี ปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ คันนี้จะเป็นตัว G นั่นเองนะคะสำหรับคันนี้ราคาขายอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ และที่พิเศษไปกว่านั้นก็คือจอ Android ขนาด สิบ นิ้ว และกล้องมองหลังให้ด้วยค่ะ และที่สำคัญคันนี้ผ่อน ห้าพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญา แนนว่าคุ้มนะคะ แล้วลูกค้าล่ะคะ คิดว่าคุ้มไหมเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก คอมเมนต์มาบอกแนนได้นะคะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะสำหรับใครที่ไม่ชอบรถสีจำเจนะคะ คันนี้เลยนะคะ รถปีใหม่แถมเลขไมล์ก็น้อยด้วยนะคะ แนนแนะนำเป็น Nissan March หนึ่งจุด สอง อี ปี สองพันสิบแปด นะคะ คันนี้คือของจริงรถสีสวยมากเลยนะคะ ขนาดตัวแนนเองที่ไม่ชอบรถสีฉูดฉาดนะคะ ยังต้องยอมเจ้าคันนี้เลยนะคะ คันนี้มาในราคาเท่าไหร่รู้ไหมคะตากล้อง
สามแสนเก้าพันหรือเปล่าคะ
ผิดค่ะ คันนี้พี่แนนขายเพียง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ สาม คันนี้นะคะ ลูกค้าชอบคันไหนบ้างหรือเปล่านะคะ ถ้ายังไม่มีแนนมีอีกหนึ่งตัวเลือกให้นะคะสำหรับคันนี้ก็จะเป็น Suzuki Ciaz นะคะ หนึ่งจุดสอง จี แอล ปี สองพันสิบแปด นะคะ คันนี้ก็จะเป็นรถปีใหม่เลขไมล์น้อยอีกนะคะ เลขไมล์เพียง สามหมื่น กว่าเท่านั้นเองนะคะ Suzuki Ciaz ก็ขึ้นชื่อในเรื่องของความกว้างขวางสะดวกสบายอยู่แล้วนะคะสำหรับคันนี้ราคาขายเพียง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ สี่ คันนี้นะคะ มีถูกใจคันไหนบ้างไหมเอ่ย ถ้าถูกใจคันไหนนะคะ โทรมาหาแนนได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง แปด สอง แปด เก้า สี่ สาม นะคะ แนนยินดีรับสาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ แต่ถ้าหากแนนไม่ได้รับสายจะรีบโทรกลับทันทีเลยนะคะ หรือติดต่อมาตามช่องทางต่างๆ ที่ขึ้นบนหน้าจอได้เลยค่ะสำหรับวันนี้แนนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก่อนไปฝากกดไลค์กด subscribe ให้แนนด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ